อาจารย์เสรีอยู่ในสายครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับวัฒนพงศ์ครับ
โอ้อาจารย์ครับเวลาน้ำท่วมต้องนึกถึงอาจารย์ทุกครั้ง ไม่ใช่หมายความว่าเกิดเรื่องร้ายแล้วคิดถึงอาจารย์นะครับ แต่ว่าอาจารย์พูดถึงเรื่องน้ำมาตลอด แล้วก็แน่นอนว่าบ้านเรายังไปไม่ถึงไหน เอาละเรายกเรื่องการเมืองเอาไว้ว่าความไม่ต่อเนื่องหรือต่อเนื่องอะไรก็ตามทำให้เราก็แก้เรื่องน้ำกันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด รอบนี้มันมาจากไหนอะไรยังไง คือผมเห็นข่าวทั่วโลกอาจารย์ครับ คือแม้แต่ที่ที่ยุโรปเนี่ยออสเตรียโปแลนด์เช็กฮังการีโรมาเนียโออาจารย์แล้วตอนนี้ก็จะมีพายุไต้ฝุ่นเข้าที่เมืองจีน
ใช่ใช่ ครับผม
คือน้ำท่วมทั่วโลกอาจารย์มันเกิดอะไรกับโลกใบนี้ครับ
ครับ ครับ ก็หลังที่เราเคยคุยกันหลายครั้งนะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยมันทำให้สภาพอากาศเนี่ยรุนแรงสุดขั้ว
อือฮึ
นะครับ ก็คือขั้วมีก็มีสองด้านก็คือด้านฝนตกหนักทำให้น้ำท่วม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือด้านแล้งนะมันจะสลับขั้วกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราอาจจะโดนหนักเดี๋ยวปีหน้าเราก็แล้งก็จะมาอีกคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่จากนี้ต่อไปเราต้องเผชิญความถี่และความรุนแรงมากขึ้นครับ
ครับฮะทีนี้ถ้ามาโฟกัสอยู่ที่บ้านเรา
ครับ
คือพอเราเห็นข่าวสมัยนี้เราก็คือเราหมายความว่าประชาชนเนี่ยพอเห็นข่าวทั่วโลกเราก็การข่าวมันก็เร็วกว่าแต่ก่อน หมายความว่าเราก็เข้าใจว่าเออเออมันมันใช่แล้วล่ะมันอย่างที่อาจารย์เสรีพูดมาตลอด
ครับ
แต่รอบนี้ในประเทศไทยเองเนี่ยทางเชียงรายเนี่ยมันก็คือพูดกันว่าในรอบ แปดสิบ ปีในรอบร้อยปี แต่คือเมื่อกี้วัดก็อ่านข่าววัดก็เห็นว่าเออมันมาพร้อมกับโคลนเต็มไปหมดอาจารย์ฮะมันเหมือนกับ
ครับ ครับ
มันมันดินจากภูเขามันลงมาด้วยครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับถูกต้องเลยเพราะว่าต้นน้ำของเราเนี่ยนะครับอยู่ในพม่า
ครับ
นะทั้งสองสายเลยนะครับแม่น้ำลวกแม่น้ำสายซึ่งลงมารวมกันเป็นแม่น้ำสายที่ผ่านแม่สายเรา
ครับ
นะครับแล้วก็น้ำน้ำกกนะครับตอนบนนะครับซึ่งมีพื้นที่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอยู่ในประเทศพม่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเองเราก็ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพการใช้ที่กินที่ดินทำกินยังไงนะครับแต่ผลมันออกมาว่าเนี่ยโคลนเหล่านี้แสดงให้เห็นว่ามันต้องมีการตัดไม้ทำลายป่าข้างบนแล้วก็เปลี่ยนเป็นปลูกข้าวโพดนะฮะอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ อืมเขาหัวโล้นฮะฮะอืม
เพราะฉะนั้น ใช่ใช่นะฮะมันก็
อืม ครับ
ก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่มีข้อมูลจากจากพม่า
ครับ
นะครับ
อืมอืม
ครับผม
ที่พม่าก็ท่วมหนักนะฮะอาจารย์เล่นเอาว่ารบรบกันอยู่นี่พักรบก่อนเพราะว่าตายกันอุตลุดเป็นร้อยแล้วมั้งฮะตอนนี้แล้วก็เห็นว่าขออาหารจากจากคนไทยจากทหารไทยด้วยว่าช่วยส่งอาหารไปทีเราก็ส่งอาหารไปให้ดูสิอาจารย์เดือดร้อนเรามาด้วย
ครับ โอ้ ครับ ครับ
ทีนี้ทีนี้มัน
ครับใช่ครับ
มันต้องยังไงกันต่อเพราะว่าแหมคราวนี้มันมาจากมันมาจากเหนือขึ้นไปจากเราอีกครับอาจารย์ทำไงดีอะฮะ
ครับ คือในพม่าเนี่ยนะผมคิดว่าแน่นอนมันมีความร่วมมือกันในเชิงเขาเรียก เอ็ม แอล ซี นะครับก็คือแม่โขงลานช้าง
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ก็คือเวทีเนี้ยนะมีหกประเทศนะครับก็คือแม่จีนพม่านะครับแล้วก็ไทยเวียดนามกัมพูชาลาว
อืม ห้า
นะโดยมีจีนเป็นเป็นพี่ใหญ่
ครับ ครับ
นะเป็นประธานนะพูดง่ายๆนะครับอีกเวทีหนึ่งก็คือ
ครับ
เอ็ม อาร์ ซี นะคุณรัตนพงศ์จะเห็นนะแตกต่างกันนะ
อา ฮะ
เอ็ม แอล ซี
กับเอ็มอาร์ซี
กับเอ็มอาร์ซีเอ็ม
ครับ
อาร์ ซี เนี่ยมีสี่ประเทศประเทศหลังก็คือไทยลาวเวียดนามกัมพูชา
อะฮะ
นะแต่สองเวทีเนี้ยประธานไม่ถูกกันถูกไหมเพราะว่าประธานของเวทีหลังเนี่ยเป็นเวทีญี่ปุ่นประธานเป็นญี่ปุ่น
อืม โอ้โฮ อาจารย์ญี่ปุ่นกับจีน <laughs>
นะฮะอ่าไม่ไม่ถูกกันในเชิงเอ่อ geopolitics นะฮะ
เข้าใจครับ
แต่นี้แน่นอนว่ามันก็เอ่อพูดง่ายว่าข้อตกลงจาก เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม แอล ซี ก็อาจจะไม่รับ
อา
นะข้อตกลง เอ็ม แอล ซี เอ็ม อาร์ ซี อาจจะไม่รับ
ครับ
อย่างเงี้ยนะเป็นในฐานะประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าต้องต้องต้องทำตัวเป็น
ครับ
compromise เป็นแบบว่า
อา
ให้มันให้มัน benefit ทั้งสองฝ่าย
ครับ
นะว่าจะทำยังไงบ้าง
ครับ
นะครับก็แน่นอนก็ต้องมีการคุยกันนะการที่เป็นภูเขาหัวโล้นทำยังไงเราไปช่วยปลูกป่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะก็ทำไปนะส่วนข้อมูลต่างๆไปติดตั้งสถานีวัดน้ำให้สถานีวัดน้ำฝนให้อะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องมีความร่วมมือในเชิงอย่างนั้นเกิดขึ้น
ครับ
เราถึงจะเตือนเตือนภัยได้ของเราได้ทัน
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับผม
อาจารย์คือตอนนี้แน่นอนว่าขอบประเทศมันก็ไม่สามารถจะช่วยเรื่องภัยพิบัติเวลาพายุเข้ามันก็พัดเข้ามามันก็ไม่เลือกประเทศไหนประเทศไหน ทีนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยเราทำอะไรได้เองบ้างสำหรับสำหรับทางทางเหนือเชียงรายหรือแม้แต่ทางน้ำท่วมทั้งหมดคือคือตอนนี้มันลงมาที่หนองคายแต่ก็เห็นว่ามันก็มากแล้วในรอบหลายสิบปีแต่ว่าก็อาจจะยังไม่เท่าเชียงรายแต่ว่าพอเราเห็นเนี่ยแบบนี้เราก็จะมานึกว่าเออโครงการทั้งหมดของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> แล้วเราทำอะไรกันอยู่กรุงเทพน้ำจะท่วมกรุงเทพจมน้ำอีกไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีคำถามตามมาอีกมากครับอาจารย์เสรีครับ
ครับคือความจริงเรื่องเหล่านี้นะครับมันมีอยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนเราดำเนินการตามแผนหรือเปล่านะเราต้องไปตรวจสอบดูนะครับ
ฮะ โอ้ย ครับ
คืออย่างนี้คือที่ผมพูดเพราะว่าแผนแม่บทป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะเป็นไปตามพรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติมันมีบอกแล้วว่าแต่ละลูกแต่ละที่แต่ละลุ่มน้ำจะต้องทำยังไงบ้างนะครับก็มีแผนแต่ว่าแน่นอนนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดมาเนี่ยมันไม่ได้เดินตามแผนนะ
ครับ อือฮึ
ครับแผนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดปัญหานะเราก็โอเคไม่เป็นไรก็เราก็ก็ต้องใช้เป็นบทเรียนนะครับ
ครับ ฮะ
ทีนี้ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งผมก็ต้องกระจายอำนาจไปให้ท้องถิ่นเขา
อืม
นะแบบแรกเลยก็คือว่าเอ่อบางคนก็บอกว่าท้องถิ่นยังไม่พร้อม คือจะพูดอย่างนี้ตลอดเวลาก็แสดงเห็นว่า
อืม
อะไรอ่ะคือคุณต้องรอให้เขาพร้อมคุณต้องโอนหรือคุณจะโอนตอนนี้แล้วทำให้เขาพร้อม
ค่ะอือฮึ
เห็นไหมฮะ งั้นผมคิดว่าไอ้ไอ้ประเด็นหลังเนี่ยมันต้องทำไม่ใช่ว่ารอให้เขาพร้อมคุณต้องโอนไปก่อนแล้วก็ให้ครบประมาณเขาให้คนเขาให้องค์ความรู้เขา
อืม ครับ
จนกระทั่งเขาพร้อม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้มันสำคัญเพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ตามมาอีกมากมายเลยถ้าคุณไม่โอนภารกิจตัวนี้ไปให้เขา
ครับ
นะครับเขาจะทำอะไรจะสร้างระบบป้องกันระบบเตือนภัยจะทำอะไรคุณก็ให้สามอย่างนี้เขาสินะเดี๋ยวเขาทำเองไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่มีองค์ความรู้เพราะว่าในในท้องที่เชียงรายมีมหาลัย
ค่ะ
นะฮะ
อืม ๆ
มีผู้เชี่ยวชาญ แล้วจะไปบอกเขาไม่มีองค์ความรู้ได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ
อ่าเนี่ยพอเขาทำขึ้นมาปั๊บเขาจะเข้มแข็งขึ้นมาด้วยตนเองเขา
อืม
นะครับเขาจะเตือนเครือข่ายของเขาเขาจะพลึบอะคือแบบว่าคือรู้รู้บทสถานที่ผู้เปราะบางเด็กโรงเรียนสถานที่อพยพหนีภัย
หากใครอยู่ตรงไหนอืม ๆ
จะเตรียมอะไรต้องไว้ไหนเนี่ยเขาจะรู้หมด
ค่ะๆ ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องให้เขาจัดการตนเอง
ครับ
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าภัยมาเหนือความคาดหมายอย่างกรณีที่เนี่ยคือหมายว่า เราจะดูเส้นเลือดใหญ่ไงปกติเนี่ยเวลาในต่างประเทศเขาบอกว่าเออในรัฐบาลกลางจะดูเส้นเลือดใหญ่
ครับ
นะความหมายคือว่าแม่น้ำสายใหญ่ๆเจ้าพระยาปิงวังยมน่านอะไรก็แล้วแต่นะ
อือฮึ
แต่พอเส้นเลือดฝอยเนี่ยกระจายอำนาจ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยมันจะมันต้องเป็นไปตามนั้น
ครับ
นะครับ
เรามีแผนแม่บทที่ทำให้เขาเดินตามไปโดยไม่ต่างคนต่างเดินคนละทิศทาง
ครับผม
อันนี้เรามีใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับครับ
อา โอเค ดังนั้นก็เหลือแค่ว่าเรากระจายอำนาจไปให้เขา เขาไม่พร้อมก็ทำให้เขาพร้อมได้เลย ขาดอะไรก็เติมลงไป เขาจะได้มีแผนเผชิญเหตุของเขาได้เอง
ใช่
ไม่อย่างนั้นเขาก็
ถูกต้อง
ทำอะไรไม่เป็นก็พึ่งพาส่วนกลาง ซึ่งส่วนกลางก็ลงไปไม่ทันอย่างที่ทราบ โอ้
ครับ
เข้าใจครับอาจารย์
ครับผม
ทีนี้
ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นแม่น้ำโขง คือแม่น้ำโขงเผอิญว่ามันก็ไม่ได้ คือมันไม่ได้ไหลเข้ามาในเมืองไทย แล้ว แล้วรอบนี้มันเกิดเหตุที่แม่น้ำโขงซะด้วย เราก็ต้องไปโคกับทั้ง
ครับ
ทั้งจีนพม่าหรือไทยเวียดนามกัมพูชาลาวหรือแม้แต่ เอ็ม แอล ซี กับ เอ็ม อาร์ ซี อย่างที่อาจารย์ว่ามันก็โอ้ขับลำบากคับข้อง ทีนี้กลับมาที่เมืองไทยแก้อย่างที่อาจารย์บอกก่อนเบื้องต้น ในขณะเดียวกันถ้าภายในประเทศเราเองคือปีนี้ ปีนี้มันจะมีน้ำท่วมใหญ่เกิดขึ้นไหมครับอาจารย์ครับ ถ้าดูจากฟ้าดูจากน้ำเหนือน้ำท่าหรือน้ำทะเลหนุนอะไรก็ตามนี้อาจารย์เล็งว่า ว่า ว่าเราจะเกิดเหตุใหญ่ไหมฮะ
ครับ ครับคือปีนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ณขณะเนี้ยนะครับความเสี่ยงน้ำท่วมใหญ่ยังเป็นตัวเลขเดิมผมบอกน้อยกว่า
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับ
นะครับทีนี้แน่นอนว่า ความเสี่ยงเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับผมก็กำลังประเมินตามอยู่เนี่ยตอนแรกพายุยางิเนี่ยคิดว่าจะทำให้ฝนตกภาคเหนือลุ่มน้ำยม
ครับ
แต่นี้ปรากฏว่าเข้าไปเข้าเชียงรายใช่ไหมเชียงรายแม่สายมันไปแม่น้ำโขงหมดงั้นลุ่มน้ำยมเลยปลอดภัย
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูต่อไปนะตอนเนี้ยมันเกิดเกิดพายุ depression ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ ลูกนี้จะเข้ามาส่งผลกระทบกับเรานะครับประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ครับ
นะซึ่งจะซ้ำรอยเดิมหรือต่ำลงมาหน่อยหนึ่งตรงเนี้ยก็ต้องดูทิศทางนิดนึงนะเพราะฉะนั้นวันที่สิบห้า สิบหก มันก็ต้องติดตามเอานี่สิบห้าเลยนะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอ่าวันที่สิบแปดนะสิบแปดเนี่ยจะชัดเลยว่าเส้นทางจะไปไหน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเส้นทางเนี่ย ถ้ามันลงต่ำนิดนึงมันก็จะเข้าพะเยาแพร่ก็แม่น้ำยม
อืม
ถูกไหม <coughs> ถ้ามัน
ฮะ
<coughs> ขึ้นสูงหน่อยก็ไปเส้นเดิมอีกน่านเชียงรายพะเยาอีก นะแล้วมันก็มาจะมาเชียงใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้พายุเกิดเยอะมากคุณรัชนพงศ์
ครับ
เราเห็นนะมันเรียงแถวเลยแต่ว่า
ฮะ
บางลูกก็จะขึ้นบนบางลูกก็เรียงแถวเข้าตรงนี้มันเป็นความเสี่ยงที่ทำให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มันจะลดลงไป นะครับหรือเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ต้องต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับแต่ณขณะนี้ก็คือแน่นอนว่าความเสี่ยงน้ำท่วมใหญ่น้อยกว่า
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องติดตามสถานการณ์
ฮะ
นะครับ
ฮะ
ครับผมครับ
อาจารย์ครับ คือตอนนี้เริ่มมีคนพูดเรื่องน้ำกัน เพราะว่าน้ำก็มาตลอด สองอาทิตย์นี้อย่างที่เราเห็นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เข้มข้นมาก ตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้ว เดี๋ยวเราก็หายใจกัน เลิกพูดแล้ว น้ำลดไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวว่าเป็นทั่วใหม่พูดใหม่ นึกถึงอาจารย์เสรีโทรหาอาจารย์เสรีก่อน เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ผมก็เป็นอาจารย์ ทีนี้ตอนนี้ไอ้แผนภาพรวมทั้งหมดที่เราจะเขียน คือตอนนี้มีคนพูดถึงแก่งเสือเต้นขึ้นมาอีกรอบ แน่นอนพูดเมื่อไหร่ก็ทะเลาะกันทุกที เพราะว่าคนก็จะอนุรักษ์ป่า คนนึงก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องจัดการน้ำ ตอนนี้ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันหรือสถานการณ์ทั้งหมดของโลกใบนี้เราควรจะเดินไปทางไหนอะไรยังไงฮะอาจารย์เสรีฮะ
ครับ คือคือ หลักสากลของโลกเนี่ยเขาจะเดินไป nature based solution นะครับมุ่งไป
อ่าอ่า ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับว่าภัยพิบัติที่จะมาเนี่ย
ครับ
มันมาด้วย การลดการปล่อยแก๊สก็คือจะถูกสงครามการค้าตัวนี้ ถูกไหมฮะคือหมายว่าถ้าถ้าเราบอกว่าเราจะสร้างเขื่อน
อือฮึ อืมอืม
นะเสร็จปุ๊บเขาก็คำถามตามมาว่ามันก็ต้องไป ตัดป่าถูกไหม
อือฮึ อือฮึ
ป่าเป็นที่ดูดดูดซับคาร์บอนเขาก็ถามเรามาอีกว่าอ้าวคุณจะลดตามแผนคุณจะเป็นเอ่อ
ฮะ ฮะ
net zero คือลดเป็นศูนย์เนี่ยนะครับภายในปีสองพันหกสิบห้า
อ่า ฮะ ฮะ
คุณตัดแล้วคุณจะลดได้ไหมเห็นไหม
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยมันจะตามมามันกระทบมันต้องคิดทั้งองค์คาพยพนะว่า
อ่า ฮะฮะ
จะเป็นยังไงนะโอเค
ครับ
พอคิดปั๊บเนี่ยเราก็ต้องกลับไปที่อันดับแรกโลกมันมุ่งสู่ nature based solution ก็ต้องไปดูว่าในลุ่มน้ำยมเนี่ยมันมี
ฮะ
nature based solution อะไรให้เราทำได้บ้างเช่น
อืมอืม
แน่นอนถ้าป่าไม่มีก็ปลูกป่าถ้าแก้มลิงไม่มีก็ทำแก้มลิง
ครับ อ่า
ถ้าพื้นที่ลุ่มต่ำไม่มีก็หาพื้นที่ลุ่มต่ำ
ครับ
นะหาให้ได้ก่อนนะ
อืม อืม
พอหาได้แล้วเนี่ยลองดูซิว่า สุโขทัยแพร่จะเป็นยังไง
อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้ามันยังเกิดอยู่โอเคเราก็มาพูดกันว่าเราจะสร้างอ่างนะแต่อ่างขนาดไหนจำเป็นต้องเป็นเขื่อนแก่งเสือเต้นซึ่งมันก็มีทางเลือกนะ
ครับ อา อือ ๆ ๆ
เออเช่นยมบนยมล่างที่ผมเคยเคยได้ยินเขาศึกษาอยู่นะครับว่า
อา ครับครับ ครับ
ลดพื้นที่ป่าที่จะต้องถูกทำลายไป
ครับ ครับ
ลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยนะมันจะต้องเริ่มจากมาตรการอ่อนๆก่อนแล้วสุดท้ายเลยแข็งก็คืออ่างหรือไม่ก็กำแพงถูกไหมซึ่งกำแพงเนี่ยตอนเนี้ยจะเห็นว่าระยะหลังเนี่ยกำแพงกันน้ำริมเนี่ยมันจะถูกถูกว่ากลายเป็นว่าเวลาน้ำจะลงไปกลับกักให้น้ำท่วมเมืองอีก
อืม ครับ ครับ
น้ำไม่ลงแม่น้ำเห็นไหมมันก็เป็นภาพที่สะท้อนกลับมาจากประชาชน
เออ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทั้งหลายทั้งปวงมันต้องคิดคิดทั้งหมดอ่ะแล้วจึงจะปัญหาจะออกมาคำตอบจะออกมานะครับ
โอ้ ครับ โอ้ ใช่ อาจารย์ เราเคยพูดกันตอนน้ำท่วมรอบใหญ่ ๆ ที่ว่าทำกำแพงเนี่ย น้ำในเมืองมันก็ไม่ลงแม่น้ำเหมือนกัน ไอ้น้ำแม่น้ำไม่เข้าเมือง
ต้อง
เพราะกำแพงมันกั้นทุกฝะ ทุกฝั่ง โอ้ เข้าใจได้หมด
ใช่
หรือมันก็ต้องมีวิธีที่จะทำให้น้ำในเมือง ก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำอะไร โอ๊ย ตาย ก็ ก็คงต้องคิดร่วมกันไปทั้งหมด
ใช่ใช่
อาจารย์ทีนี้กรุงเทพครับอาจารย์ เอายังไงกับกรุงเทพ เราเตรียมรับแผนเผชิญเหตุ เตรียมเอาไว้ยังไงได้บ้างครับอาจารย์
ครับสำหรับกรุงเทพเองเนี่ยมีความเสี่ยงจากน้ำรอการระบายนะครับ
อืม
ตอนนี้น้ำรอการระบายก็หมายถึงว่าเกิดฝนตกหนักในเวลาจำกัดสามชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอย่างเงี้ย
ครับ
นะมันก็ทำให้น้ำท่วม
ครับ
รอการระบาย
ครับ
และโอเคอย่างกรณีที่เคยเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ที่ตกที่ลาดกระบังคุณวาสนาคงจำได้ไหมว่า
จำได้ ครับๆ
น้ำท่วมห้าวันเลย
ครับ
นะคนลาดกระบังโอ้โหสาหัสมากตอนนั้นนะเศรษฐกิจเสียหายหมด
ใช่ ครับครับ มันตกเป็นหย่อมๆ อืม ครับ
ใช่พอตกปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยภาพอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าภาพเหล่านี้เราสามารถคาดการณ์ระยะยาวได้ไหมมันไม่ได้
ครับ อืมฮึๆ
แต่พอมันตกแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องสามวันห้าวันเราก็ต้องติดตามสภาพอากาศในหนึ่งว่ามันจะตกที่ไหนตกที่ไหนนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนว่าเราอย่าไปที่นั่นนะหรือย้ายรถออกมาก่อนจากสถานที่เหล่านั้น
ครับ อืม อือ ๆ อือๆ
อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันติดตามเป็นระยะสั้นได้
ครับ
นะครับแต่ว่าน้ำหลากที่จะมาจากตำบลเนี่ยผมบอกแล้วว่าความเสี่ยงน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับ
ๆ ๆครับ
เพราะฉะนั้นก็คือจะโดนก็คือน้ำท่วมรอการระบายนะครับกรุงเทพมหานคร
อา คร
นะครับ
ั
ครับผม
บๆ ดังนั้นก็
ครับ
ก็ใช้วิธีเดียวกับประเทศไทย คือหมายความว่ากระจาย แต่กรุงเทพก็เล็กกว่าหน่อย แต่ว่าก็สามารถจะกระจายให้แต่ละเขตแต่ละที่เขา เขาเตรียมรับปัญหาของเขาเองได้ อย่างน้อยที่สุด ส่วนไอ้ภาพใหญ่ว่า
ใช่ใช่ ใช่
กรุงเทพเราจมน้ำ เราทรุดลงไปน้ำ เอ่อ มัน มัน มันละลาย แล้วก็ แล้วก็อะไรไหม
น้ำแข็งละลายอ๋อครับ
น้ำแข็งละลายใช่ อันนั้น อันนั้นเราต้องเตรียมไหมครับอาจารย์ มัน มันมีอยู่จริงใช่ไหมครับ?
ถูกต้องอันนั้นอันนั้นมันเกิดขึ้นแน่ในอนาคต
ครับ
นะครับ
ๆ ๆ
แต่เพียงแต่ว่าโอเค รัฐบาลก็ต้องมีแผนนะครับว่าอนาคตสามสิบปีแผนยี่สิบปีอย่างเงี้ย
ฮะฮะ อาอา
คุณจะเริ่มเริ่มเริ่มระบบป้องกันเมื่อไหร่
ครับ
นะถ้าไม่เริ่มก็คือก็หมายความว่าเราก็ต้องย้ายเมืองหลวง
อื
นะโครงสร้างสาธารณูปโภคต่างๆรถไฟฟ้ามันใช้ไม่ได้นะถ้าจะเราจะยอมอย่างนั้น
มๆๆๆโอ้โฮ อืม เสียดาย อ๋อใช่อาจารย์เสียดายรถไฟฟ้า
นะครับ ครับผม
<laughs> สร้างไปตั้งหลายตังค์ยังทะเลาะกันอยู่เลยอาจารย์ยี่สิบบาทตลอดสายยังไปไม่ถึงไหนเอาละครับอาจารย์วันนี้เราเห็นภาพรวมแล้ว
ครับผม ครับ ครับผม ครับครับครับ
เดี๋ยวคงมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ในวันปกติวันปกติหมายความว่าเดี๋ยวจะเลือกตั้งหรือเดี๋ยวจะอะไรปุ๊บเราจะได้มาคุยว่าเฮ้ยแต่ละพรรคหรือว่าแต่ละกรุงเทพผู้ว่ากทมเนี่ยเขาต่อเชื่อมเขาอะไรกับใครได้บ้างเรื่องนี้นะครับอาจารย์ครับจะได้ไม่ไม่คุยแต่เฉพาะเวลาน้ำท่วมกราบขอบพระคุณครับอาจารย์เสรีครับสวัสดีครับผม
โอเค ครับโอเคครับ ครับครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
รองศาสตราจารย์ดรเสรีศุภราทิตครับคุณผู้ฟังครับแน่นอนคือตอนฝนตกแล้วมันคุยเรื่องนี้มันได้อารมณ์ใช่ไหมคุณผู้ฟัง